สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มาพร้อมกับ แปด เทคนิคในการใช้นมสต๊อกให้เกิดประโยชน์และก็สุดคุ้มค่าสูงสุดนะคะ ก่อนรับฟังอย่าลืมกดติดตามพี่กัลนมแม่ด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ให้คุณแม่ใช้นมที่ใหม่สดก่อนเสมอนะคะ ลำดับที่สองเราถึงจะใช้นมในตู้เย็นช่องแช่เย็นธรรมดา และลำดับที่สามเราถึงใช้นมที่แช่ในช่องแช่แข็งในตู้เย็นธรรมดาหรือตู้แช่แข็งค่ะ ข้อที่สอง ในตู้เย็นช่องแช่แข็งนะคะ หรือตู้แช่แข็งให้คุณแม่ใช้นมที่เก่าก่อนค่ะ เช่นคุณแม่มีนมเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และนมเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้คุณแม่ใช้นมกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนค่ะ ส่วนในตู้เย็นช่องแช่ธรรมดานะคะ ให้เราใช้นมที่ใหม่ก่อนค่ะ ข้อที่สามค่ะ นมแม่ที่แช่อยู่ในช่องแช่แข็ง หรือในตู้แช่แข็งก่อนนำมาใช้นะคะ แนะนำให้คุณแม่นำมาไว้ในตู้เย็น ช่องธรรมดาล่วงหน้าหนึ่งคืน เพื่อให้นมของคุณแม่ละลายนะคะ เวลาที่จะนำมาใช้เราก็ไม่ต้องอุ่นให้เสียคุณค่าค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ลูกของคุณแม่สามารถกินนมเย็นได้โดยไม่เป็นอันตรายนะคะ แค่ ทำให้หายจากการเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะ โดยวางทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องค่ะ ข้อที่ห้านะคะ นมที่เก็บไว้จะแยกชั้นแบบนี้นะคะ เป็นชั้น นมส่วนหน้ากับนมส่วนท้ายนะคะ เราจะต้องทำมาให้เข้ากันก่อนโดยการ มิกหรือเขย่าเบาๆนะคะ เราจะไม่เขย่าแรงเพราะจะทำให้เม็ดเลือดขาวแตกได้ค่ะ เห็นไหมคะ นมก็เข้ากันแล้วนะคะ แค่นี้เราก็สามารถนำไปให้ลูกของคุณแม่กินได้เลยค่ะ ข้อที่หก นมที่มีกลิ่นหืนไม่ใช่นมที่เสียนะคะ นมที่เสียจะมีรสชาติเปรี้ยวค่ะ และมีกลิ่นเปรี้ยวค่ะ ข้อที่เจ็ด หากน้องทานนมไม่หมดขวดนะคะ คุณแม่สามารถปิดฝาไว้นะคะ และไปแช่ตู้เย็นเก็บไว้ โดยนมขวดนี้เราจะสามารถนำมากินได้ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ กรณีที่คุณแม่ไม่ได้แช่เย็นและวางในที่อุณหภูมิปกติ ที่ไม่ใช่ห้องแอร์นะคะ อุณหภูมิมากกว่า ยี่สิบห้า องศา สามารถเก็บไว้ได้แค่ หนึ่ง ชั่วโมง แต่ถ้าอยู่ในห้องแอร์สามารถเก็บไว้ได้ที่ สี่ ชั่วโมงค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก่อนที่จะให้น้องกินคุณแม่ควรดมหรือชิมก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยของลูกน้อย ข้อที่แปดนะคะ เราจะไม่อุ่นนมด้วยความร้อนจากเตาแก๊สไมโครเวฟหรือน้ำร้อนนะคะ เพราะจะทำให้คุณค่าเสียไปค่ะ ถ้าลูกของคุณแม่ไม่ทานนมเย็น คุณแม่จะอุ่นนมโดยการวางถุงน้ำนมในน้ำอุ่น ตามนี้เลยค่ะ ข้อควรระวังคืออย่าให้น้ำโดนปากถุงค่ะ หรือคุณแม่จะวางนมในน้ำอุณหภูมิปกติก็ได้ค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ แปด เทคนิคในการใช้นมสต๊อกของคุณแม่ให้เกิดประโยชน์และคุณค่าสูงสุดกับลูกน้อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ พี่กันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ